สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่ากล้องกับมือถือของเรานะครับ โดยใช้แอป yoosee นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปโหลดแอป yoosee นะครับ โหลดฟรีทั้ง iOS และ Android นะครับผม หลังจากโหลดเสร็จนะครับ เสียบกล้องกับปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มาถึงขั้นตอนการลงทะเบียน ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ โดยตัดเลข 0 ตัวหน้าของเบอร์โทรของเราออกไปนะครับ จากนั้นกดที่ได้รับรหัสยืนยันนะครับ รอ SMS จาก yoosee นะครับผม หลังจากได้รับ SMS นะครับ ให้นำมากรอกในช่องที่ 3 เลยนะครับผม และก็ตั้งรหัสผ่านให้บัญชีของเรานะครับ จากนั้นกดยอมรับข้อตกลงนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าการลงทะเบียนเลยครับ ตัวแอปจะให้เราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวเรากรอกรหัสผ่านตัวที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เข้าไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเพิ่มอุปกรณ์ครับผม แล้วก็เลือกหัวข้อเครือข่ายที่รวดเร็ว แล้วก็เลือก Wi-Fi บ้านเรานะครับ ขั้นตอนนี้ใส่รหัส Wi-Fi ของเราลงไปได้เลยนะครับ กดหัวข้อขั้นตอนต่อไปครับ แล้วก็กดหัวข้อได้ยินเสียงดูดูนะครับ กดหัวข้อเชื่อมต่อ Hotspot AP นะครับ ระบบจะเด้งไปหาหน้า Wi-Fi ของเรานะครับ ให้เราเลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะครับ GWAP นะครับผม หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องเสร็จนะครับ แอปจะแจ้งเตือนมานะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับผม พอกดเข้าไปเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอระบบสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากรอมาประมาณ 1 นาทีนะครับ ระบบจะให้เลือกชื่อของอุปกรณ์ของเรานะครับผม ขั้นตอนต่อไปนี้เราก็ดูภาพสดๆจากตัวกล้องได้เลยนะครับผม เมนูอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้แยกคลิปไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับผม ส่วนใครยังทำไม่เป็นนะครับ ให้ทัก inbox ของเพจเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนตอบคำถามให้เองนะครับผม